บนโลกใบนี้ยังมีหลากหลายสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีตัวตนอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจและดวงวิญญาณ และสิ่งมีชีวิตจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น หากว่าสิ่งเหล่านั้นมีจริงล่ะ
何あれ、ほんとやめてほしい。
彼女に触るな。
頑張れオカルト君。
ファイ。一もちゃらせろや。
バナナをください。
助けてください。自分をコントロールできません。
オカルト君。
DanDaDan โลกที่การมีตัวตนอยู่ของภูตผีวิญญาณและมนุษย์ต่างดาวนั้นมีตัวตนอยู่จริง ว่าด้วยเรื่องราวของโมโมะอายาเสะ
もし幽霊がいるってなったら、あんたはうちのパシリにするからね。
เด็กสาวมัธยมผู้เชื่อในการมีอยู่ของภูตผีวิญญาณต่างๆ แต่กลับไม่เชื่อในการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่เคนทาคาคุระ
見せてやりましょう。ユーフォーいやユーエーピー。
เพื่อนร่วมชั้นของเธอนั้นเชื่อในการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว แต่กลับไม่เชื่อในการมีอยู่ของภูตผีวิญญาณ การเดิมพันเพื่อตามหาความจริงจึงเกิดขึ้น ในยามดึกคืนหนึ่งทาคาคุระถูกท้าทายให้ไปยังสถานที่เฮี้ยนที่ว่ามีภูตผีอาศัยอยู่ ส่วนอายาเซะถูกท้าทายให้ไปยังสถานที่ลี้ลับที่ว่าเป็นแหล่งกบดานของมนุษย์ต่างดาว แต่ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น การมีตัวตนอยู่ของทั้งสองสิ่งนั้น
ほんとやめてほしい。
กลับมีอยู่จริง DanDaDan คือจักรวาลของมังงะที่การมีตัวตนอยู่ของสิ่งมีชีวิตลี้ลับอย่างภูตผีวิญญาณและมนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริง บอกเล่าผ่านปลายปากกาของอาจารย์ยุกิโนบุทัตสึผู้อยู่ในวงการมังงะมานานกว่า สิบสี่ ปี ผ่านการตีพิมพ์ผลงานกับสำนักพิมพ์แนวหน้าของประเทศญี่ปุ่นอย่างสำนักพิมพ์โคดันชะและชูเอชะ อาจารย์ยุกิโนบุนั้นมีความสามารถในการวาดรูปตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว ถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้เข้าเรียนโรงเรียนสอนวาดรูปหรือว่าโรงเรียนกวดวิชาเลยก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นตัวของอาจารย์ยุกิโนบุแต่เดิมเริ่มทีก็ไม่ได้สนใจในการเป็นนักเขียนการ์ตูนเลยแม้แต่น้อย จนจู่มาวันหนึ่ง อาจารย์ยูกิโนบุได้มีโอกาสอ่านมังงะเรื่องหนึ่ง ลัมโป้ The Hypersonic Boy เป็นผลงานของอาจารย์เทสึโระ อุเอยามะ มังงะเรื่องนั้นได้จุดประกายบางสิ่งบางอย่างในตัวของอาจารย์ยูกิโนบุเข้า สำหรับอาจารย์ยูกิโนบุแล้วผลงานเรื่องนี้นั้นเป็นผลงานโปรดของเขาตลอดกาล และเป็นผลงานที่มีอิทธิพลต่อเขาเป็นอย่างมาก เขาถึงกับชื่นชมอาจารย์อุเอยามะในฐานะนักเขียนที่เขาชื่นชอบตลอดกาล อาจารย์ยูกิโนบุเริ่มจากการคัดลอกสไตล์งานเขียนและลายเส้นของอาจารย์อุเอยามะ และเริ่มออกเดินทางฝึกฝนวิชาในฐานะผู้ช่วยนักเขียน หากใครยังไม่รู้ เขาคือผู้อยู่เบื้องหลังงานภาพของเชนซอแมนและเฮลพาราไดซ์ โดยระหว่างนั้นก็ได้มีการเตรียมเรื่องราวของ DanDaDan เอาไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่ถูกตีพิมพ์ออกมาเพราะว่าเขาต้องการให้เชนซอแมนและเฮลพาราไดซ์จบอย่างสมบูรณ์แบบก่อน ถึงจะออกมาเขียนมังงะของตัวเอง และในตอนท้ายนั้นเขาก็ได้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเรียนรู้มา ออกมาเป็นสไตล์มังงะแบบของตัวเอง จึงเกิดเป็น DanDaDan ขึ้นมาได้ ด้วยเอกลักษณ์ของงานภาพที่รายละเอียดคมชัดและจัดเต็ม ทำให้สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ผ่านไปผ่านมาได้อย่างง่ายดาย แต่งานภาพกลับไม่ใช่สิ่งที่ตราตรึงลงในใจของผู้อ่านเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เนื้อเรื่องและชั้นเชิงการเล่า เนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสชาติอารมณ์ ทั้งโกรธ เกลียด เศร้า สนุกสนานและรัก เมื่อเรื่องราวเหล่านี้ถูกกลั่นออกมาอย่างพิถีพิถันและถูกถ่ายทอดด้วยชั้นเชิงการเล่าเรื่อง ที่ทำให้ผู้อ่านไม่รู้สึกเบื่อเลยแม้แต่น้อยของ DanDaDan ทำให้องค์ประกอบทั้งหมดเมื่อหลอมรวมเข้าด้วยกันแล้วเกิดเป็นมังงะแนวหน้าไฟแรงที่ชูเอชะให้การยอมรับ และเมื่อวันที่ หก เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด DanDaDan ตอนแรกก็ถือกำเนิดขึ้น มังงะเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ลงบนแอปโชเนนจัมป์พลัสของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ก่อนจะตามมาด้วยกระแสตอบรับอันรวดเร็วที่ล้นหลามในงานภาพอันสวยงาม จนได้ไฟเขียวไปต่ออย่างรวดเร็ว แต่หารู้ไม่ว่านั่นยังไม่ใช่หมัดเด็ดของอาจารย์ยูกิโนบุในมังงะเรื่องนี้ และเมื่อตอนที่ สิบหก ในมังงะเรื่องนี้ได้มาถึง เรื่องราวอันบีบคั้นหัวใจก็ได้ถาโถมใส่ผู้อ่าน ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในมังงะที่ตราตรึงในใจของแฟนๆไปอีกนาน นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ DanDaDan ก็ยังคงดำเนินต่อไปในฐานะมังงะที่มีผู้อ่านมากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นมังงะที่ได้รับการยอมรับจากหลากหลายสำนักว่าควรค่าแก่การอ่านสักครั้งหนึ่งในชีวิต และในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ DanDaDan ฉบับอนิเมะ หลังจากรอคอยมานาน ในที่สุดมังงะเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอนิเมะขึ้นจอเงินสักที สตูดิโอผู้ที่มารับหน้าที่ในการดัดแปลงอนิเมะเรื่องนี้ คือสตูดิโอที่เรียกได้ว่าเมะน้อยแต่ต่อยหนัก สตูดิโอ Science Saru สตูดิโอผู้สร้างอนิเมะติสแต่คุณภาพอย่าง Devilman Crybaby ชมรมอนิเมะชั้นไคยาแตะ และไฮคิโมโนกาตาริ แต่ยังไม่พอแค่นั้น นักพากย์ของสองตัวละครหลักอย่างอายาเสะโมโมะและทาคาคุระเคนยังได้นักพากย์อย่างคุณวาคายามะชิออนมารับบทเป็นอายาเสะโมโมะผู้เคยรับบทเป็นมิเอะไอหรือว่าไอจังจากสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนลัก อิโนเอะทาคินะจาก Lycoris Recoil และเดสตินีจาก Tax Opus Destiny ทางด้านทาคาคุระเคนได้คุณฮานาเอะนัตสึกิมาเป็นผู้ให้เสียงพากย์ซึ่งเคยให้เสียงพากย์ตัวละครอย่างคามาโดะทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูร คาเนกิเคนจากโตเกียวกูลและอายโนะโคจิจาก Elite Classroom เตรียมตัวเข้าสู่โลกอันวายป่วงของเรานักเรียนมัธยมปลายกับการต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวและภูตผี พร้อมกับเผชิญปัญหาวัยรุ่นไปพร้อมๆกัน ความฮาที่ล้นหลามแต่ตามมาด้วยหมัดฮุกของเรื่องราวที่ซึ้งกินใจในเบื้องหลังของหลากหลายตัวละคร แล้วพบกันใน DanDaDan ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ ไท-Land ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ